คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ในช่วงนี้ช่วงที่สองแล้วนะคะ ถ้ามีคำถามเรื่องราวของสิทธิประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า หรือว่า สี่สิบ สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวทีมงานขึ้นหน้าจอให้ตลอดเลยอ่ะมาแล้วนะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด เก้า โทรเข้ามาได้ตั้งแต่ตอนนี้จบรายการถึง สิบเอ็ดโมงเท่านั้นค่ะ
ครับยังอยู่กับงานวิจัยและพัฒนางานประกันสังคมนะครับซึ่งเมื่อช่วงต้นเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องของอาการวิจัยเป็นบางส่วนนะครับแล้วก็รวมไปถึงการเปิด เอ อี ซี ด้วยนะครับแต่ว่าในเรื่องของการวิเคราะห์นะฮะเรายังไม่ได้มีการพูดถึงกันนะครับว่าลงรายละเอียดแล้วเนี่ยความเป็นไปได้ในหลายๆมาตราการยกระดับนะครับมีการปรับปรุงโครงสร้างอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยมันจะไปและสามารถที่จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรด้วยนะครับก็ต้องถามคุณนิยดาต่อนะครับว่าหลักๆเนี่ยที่เราทำวิจัยไปมีการส่งแบบสำรวจแบบสอบถามไปเขาตอบมาที่เขาติงกันมากที่สุดคือเรื่องอะไรครับ
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นเรื่องของกรณีเจ็บป่วยนั่นแหละค่ะ
เจ็บป่วย
อืม
ค่ะ แล้วก็เอ่อ
เจ็บป่วยเพราะเข้าโรงพยาบาลไม่ได้หรือยังไงฮะหรือ
คือเขาอยากให้เราเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้ ให้มากขึ้น
อืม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 
นะคะแล้วก็อยากจะใช้สิทธิ์โรงพยาบาลไหน คือไม่ต้องจำกัดโรงพยาบาลน่ะค่ะ
ครับอ๋อ
ค่ะ
ไปที่ไหนก็ได้
ไปเอกชนก็ได้
ใช่
อ๋อ
นะฮะเหมือน
ค่ะ
เออใกล้ที่ไหนไปที่
กรณีฉุกเฉินจะเข้าที่ไหน
ใช่
นั่น
ก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อืมอืม
ซึ่งซึ่งจริง ๆ ตรงนี้ก็เรียนว่า เอ่อ เนื่องจากว่ารูปแบบของการจ่ายค่าบริการทางการแพทย์เนี่ย
ครับ
เราใช้วิธีเหมาจ่ายให้กับโรงพยาบาล
ฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้อง
อืม
เอ่อ ใช้โรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์นะคะ
อืมอืม
แต่อย่างไรก็ตามนโยบายของรัฐบาลเองเราก็จะมี
ครับ
เอ่อ กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินเข้า
ฉุกเฉินฮะ
ค่ะ
เข้าที่ไหนได้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าฉุกเฉิน เอ่อ ตาม เอ่อ นัยยะเนี้ยมันก็จะต้องมีอีกนะคะว่าวิกฤตเขียวเหลืองแดงอาใช่ค่ะ
กรณีฉุกเฉินกรณีภัยพิบัติอะไรเงี้ยได้
ใช่ค่ะคือถ้า
อืม
ถ้าไม่ ไม่เป็นฉุกเฉินตามที่นโยบายรัฐบาลที่ สาม กองทุนนะคะ ที่ไปวิกฤตเหลืองเขียวแดงอย่างเงี้ย
ครับ
เอ่อ ผู้ประกันตนก็ยังสามารถเอามาเบิกจากกองทุนประกันสังคมได้ คือไม่ใช่ถ้าวิกฤตแดงที่จะต้อง เอ่อ ถึงกับชีวิตต้องรีบทำการรักษา
ครับ
ค่ะ
นะคะ เช่น เช่น เอ่อ ตกกระไดขาเดาะขาหักเข้าโรง
อืมอืม
อืม
พยาบาลใกล้บ้านอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เอ่อ ก็สามารถที่จะสำรองจ่ายไปก่อน แล้วเอามาเบิกจากกองทุนประกันสังคม อันนั้นก็สามารถทำได้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเปิดกว้างขนาดนั้นเนี่ยก็คงจะยุ่งทางบัญชีเหมือนกันก็คงจะต้องมีพนักงานเข้ามาเอาอยู่โรงพยาบาลนี้โยกมาอยู่อะไรเนี่ยมันจะวุ่นวายเหมือนกัน
เออ มันจะวุ่นวายกว่านี้นะ
คือมันต้องมีกฎมีเกณฑ์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอืมอันนี้เป็นเรื่องเรื่องหลักๆเลยที่
ค่ะ ใช่ ที่
ที่
ถามกันเยอะ แล้วก็
อืม
request กันมาเยอะว่าอยากจะให้
ครับ
เอ่อ เข้าได้ทุกโรงพยาบาล โรงพยาบาลใดก็ได้นะคะ
ครับเออ
อืม
ค่ะ แล้วก็ลำดับรองลงมาจะเป็นเรื่องของกรณีว่างงาน
ค่ะ
ว่างงานเงินน้อยไปหน่อยว่าว่างงาน
นะคะ ก็ทำนองนั้นนะคะ
<laughs>
ทำนองนั้น
<laughs> แต่ต้องขอเรียนนะคะว่ากรณีว่างงานของเราเนี่ย
<chuckles>
ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาไม่ค่อยจ่ายในเรื่องของกรณีลาออก
จะจะให้นายจ้างเป็นคนรับ
อืม
ค่ะเขาใช่ค่ะเขา
ผิดชอบ หรือไม่ก็ไปฟ้องเอา
ค่ะเขาถือว่า
อืม
ก็คุณลาออกเองอะ
กรณีลาออกเนี่ยเป็นสมัครใจเองจะ
อื
เออ
ว่างงานเองอ่ะนะคะ
มๆๆ
คุณอยากว่างงานแล้วคุณจะมารับเงินชดเชยได้ยังไงเออ
เขาก็จะ ค่ะแต่ทีนี้สภาพการจ้างบ้านเราอะค่ะคือทางตอนที่เราพิจารณากันเรื่องนี้นะคะทางผู้แทนของฝ่ายนายจ้างเองนะคะท่านก็ต่อสู้ให้กับทางลูกจ้างทุกท่านมากเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยลูกจ้างถูกบีบให้ลาออกจริงๆ
ครับ ครับ
นะคะมันจะมีเหตุมีปัจจัยอะไรให้ถูกบีบให้ลาออกเนี่ย ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะมารับเงินในเรื่องของประกันการว่างงาน
อืม
ได้นะคะแต่ว่าเราไม่สามารถจ่ายให้กับเท่ากับกรณีที่ถูกเลิกจ้างได้นะคะ
ค่ะ
อืม
ถูกเลิกจ้างโดยมีความผิดเราก็ไม่สามารถให้ได้ด้วยเพราะว่าตัวมาตรฐานของตัวองค์การแรงงานระหว่างประเทศเองเขาก็ไม่ได้ให้ในกรณีที่ลูกจ้างกระทำผิดต่อนายจ้างนะคะหรือ
ครับ
ค่ะ
ทุจริตอย่างนี้นะคะ
ครับอามี
อะมีสายจากทางบ้านนะคะ จากจังหวัดกาญจนบุรี คุณปาริชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ
คือจะขอสอบถามหน่อยค่ะคือเป็นแบบเรื่องของน้องชายอะค่ะ
ค่ะ
เชิญครับ
คือ น้องชายได้ทำงานเป็นบริษัทรับเหมาของอีอะค่ะแล้วทีนี้เขาทำประกันสังคมไว้แล้วเขายกกระดาษแกนกระดาษมาแล้วเป็นกระดูกทับเส้นนะคะแล้วตอนเนี้ยคือเตรียมตัวจะผ่าตัดวันที่ยี่สิบสองเนี่ยค่ะ
อืม
แต่ว่าอีพอไม่ได้ทำงานให้เขาเขาไปคัดออกจากประกันสังคมอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็คือช่วงที่ว่าพักฟื้นเนี่ยคือเขาไม่จ่ายไม่อะไรทดแทนให้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราสามารถเรียกร้องได้ไหมคะ
เออเดี๋ยวนะคะ เอ่อทำคือมีบัตรรับรองสิทธิ์เรียบร้อยนะคะ
มีค่ะ
แล้วกระดูกทับเส้นเนี่ยคือไม่ใช่เนื่องจากการทำงานให้นายจ้างถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
หาทีนี้ทีนี้ไปรักษาแล้วถูกไหมแต่ว่าตอนนี้ออกจากงานแล้ว
ใช่คือหยุดชั่วคราวลาเขาพักลาพักอะค่ะ
อ๋อลา
ครับ
สามเดือนได้แล้วเงี้ย
ป่วย
ลาป่วยกี่เดือนแล้วครับ
ก็ สามเดือนแล้วอะค่ะ
สามเดือน
ยังคือแสดงว่านายจ้างก็ยังยังเป็นลูกจ้างอยู่แต่ไม่จ่ายค่าจ้างถูกไหมคะยังเป็น
อืม
ใช
นายจ้างลูกจ้างกันอ่ยู่แต่ยังไม่จ่ายค่าจ้างใช่ไหมคะ
ใช
แล้วแล้วก็หมอให้หยุดหมอมีใบรับรองแพทย์ไหมคะว่าให้หยุดพักรักษาตัวกี่เดือน
่ ก็ให้ประมาณสามเดือนนะคะหลังแล้วก็หลังจากผ่าตัดนี่ก็ต้องรอดูว่าจะเขายังชั่วหรือเปล่า
คือจริงๆโดยปกตินะคะในเรื่องของกรณีเจ็บป่วยเนี่ยถ้าเกิดผู้ประกันตนจะเบิกเงินทดแทนขาดรายได้ได้เนี่ยนะคะสามสิบวันแรกของการหยุดงานเนี่ยเราให้ใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงานคือนายจ้างจะต้องเอ่อให้ลูกจ้างหยุดงานได้กรณีเจ็บป่วยนะคะได้สามสิบวันทำงานโดยที่นายจ้างจ่ายค่าจ้างนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีใบรับรองแพทย์ว่าเขาจะต้องหยุดพักสมมติว่าบอกว่าสามเดือนหรือเก้าสิบวันนะคะสามสิบวันแรกเนี่ยก็คือรับจากนายจ้างหกสิบวันหลังเนี่ยก็สามารถมารับจากกองทุนประกันสังคมได้ในอัตรา
ค่ะ อืม ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะคะ แต่โดยปกติเนี่ยเราจะจ่ายก็ต่อเมื่อเขากลับเข้าทำงานตามปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วให้นายจ้างบอกมาว่าเอ่อหยุดไปทั้งหมดเนี่ยกี่วันนะคะ
อ๋อ
เราก็ถึงจะจ่าย แต่ถ้าเกิดว่ามีความเดือดร้อนนะคะเอ่ออาจจะต้องไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือเขตพื้นที่ที่เขาไปยื่นเรื่องนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยยังหยุดพักรักษาตัวอยู่นะคะ แล้วก็เอ่อค่อนข้างเดือดร้อน สามารถที่จะจ่ายในส่วนที่หยุดมาแล้วได้ไหมนะคะ อันนี้ในรายละเอียดเนี่ยอาจจะคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดได้เลยนะคะ
คือไปแล้วอ่ะเขาบอกว่าเจ็บป่วยเรื้อรังเขาเขาไม่ไอ้นี่อะค่ะ
แสดงว่ามีการหยุดงานมามากกว่า เก้าสิบ วันแล้วเหรอคะ
น่าจะใช่อะค่ะก็ประมาณสามเดือนแล้วค่ะเพราะว่าไปหาหมอแบบต่อเนื่องต่อเนื่องก็ไม่ค่อยยังชั่วก็ต้องหมอให้หยุดอีกหยุดอีกอะค่ะ
คือคือปกติเนี่ยนะคะเรื่องของการทดแทนขาดรายได้เนี่ยเราจะให้ได้ระยะหนึ่งนะคะ ช่วงหนึ่งเนี่ยคือ เก้าสิบ วัน แต่ปีหนึ่งไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องไปเช็คกับทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนิดนึงนะคะว่าที่เขาบอกว่าเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยคือน้องชายมีการรับเงินทดแทนขาดรายได้ไปแล้วหรือเปล่า
อืม
นะคะต้องต้องดูในในรายละเอียดนะคิดว่าบางครั้งเนี่ยถ้าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เนี่ยอธิบายแล้วไม่เข้าใจนะคะไม่ต้องเกรงใจค่ะถามไปเลยนะ
อ่ะ
<chuckles>
คะถามราย
อ๋อ
ค่ะ
ละเอียดเลยว่าจะต้องปฏิบัติต้องทำยังไงค่ะ
ถามได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่อาจจะใช้ภาษาเป็นทางการหรือไม่ก็เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ภาษาเฉพาะ
ใช่ค่ะ
นะคะถ้าไม่เข้าใจถามได้เลยค่ะ
ถามเลยนะคะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จริงๆน้องชายของคุณปริชาติเดือนแรกนี่นายจ้างต้องจ่ายละ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับอันนี้ทางประกันสังคมจะช่วยให้ดูแลให้
ดูแลให้นะคะแล้วก็เห็นว่าเป็นทำงานกับอีด้วย
ครับ
เออ ทำงานกับญาตินี่บางทีก็
โอ้โหอันนี้ยุ่งหน่อย
ถ้าไม่ดูแลไปเลยก็คือเฉียบไปเลยนะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม อ่ะยังไงก็ลองติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านเพื่อสอบถามสิทธิประโยชน์ในการชดเชยก็แล้วกันนะคะ
อืม ครับ เรามาอยู่เรื่องของการวิจัยและพัฒนางานของประกันสังคมกันต่อนะครับเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการเราพูดคุยของเรื่องของมาตรา สามสิบเก้า
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะแต่ที่ว่าในช่วงที่เราทำวิจัยแล้วก็วิเคราะห์แล้วเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรถ้ายัง
ใช่ค่ะ
ดึงดันที่จะใช้ระบบเดิมอยู่นะครับเรทเดิมอยู่อย่างนี้
ค่ะก็คือในเรื่องของมาตรา สามสิบเก้า นะคะก็ต้องขอเรียนว่าเราใช้เป็นค่าจ้างอัตราเดียว
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะไม่ว่าผู้ประกันตนตอนขณะที่เป็นมาตรา สามสิบสาม เนี่ยเขาจะมีฐานค่าจ้างที่ ห้าหกพัน หมื่นห้าพัน เกิน หมื่นห้าพัน แต่พอมาเป็นมาตรา
อืม
สามสิบเก้า เนี่ยเราใช้อยู่ที่อัตราเดียวที่ สี่พันแปดร้อย บาท
ครับ
อืม
นะคะซึ่ง สี่พันแปดร้อย บาทสมัยนั้นที่เราคิดมาเนี่ยเราคิดจากค่าจ้างขั้นต่ำของ
ครับ
สิบแปด ปีที่แล้ว
โอ้โห
ค่ะ
นะคะคิดจาก
ฮะ
สิบแปด ปีที่แล้วแล้วก็
ฮะฮะ
คูณด้วย ยี่สิบหก วันทำงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะทีนี้ตอนนี้เนี่ย
ครับ
สิบแปด ปีผ่านมา
ก็มีการปรับค่าแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
เรา ใช่ค่ะใช่
แต่เราก็ยังคิดเท่าเดิม
อืม
ยังคิดเท่าเดิม
อืม
ครับ
คือถ้าเราไปดูค่าจ้างเฉลี่ยของมาตรา สามสิบสาม อย่างที่เรียนตอนต้นเห็นไหมคะว่าไปตกอยู่ที่ประมาณหมื่น
ครับ
ประมาณหมื่นบาท
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าของมาตรา สามสิบเก้าเนี่ยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท
ครับ
ถามว่าตรงนี้กระทบกับสิทธิผู้ประกันตนไหมกระทบ
อืม
อืม
นะคะ
ก็คือคนที่ส่ง เอ่อ เบี้ยประกันเนี่ย สังคมเนี่ย สี่ร้อยสามสิบสอง บาท
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ สี่ร้อยสามสิบสอง
ค่ะ
ซึ่งถือว่าน้อยมาก
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะทีนี้พอพอพอเรายังใช้ สี่พันแปดร้อย บาท
ครับ
เวลาผู้ประกันตนจะต้องใช้สิทธิ์โดยเฉพาะกรณีที่จะต้องเอาค่าจ้างนะคะมาคำนวณสิทธิประโยชน์เนี่ย
ครับ
เขาจะได้ค่อนข้างน้อยมาก
ค่ะ
นะคะถ้าถามว่าดูสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันมันไม่น่าจะทำให้เขา
อืม ๆ
มันไม่น่าจะอยู่รอดอะ
เพียงใช่ค่ะ
อื
<chuckles>
มๆ
นะคะเพราะว่าเราคิดจาก สี่พันแปดร้อย บาทยกตัวอย่างง่ายเลยกรณีชราภาพนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดเขาเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า มาแล้วก็ห้าปีหลังเนี่ยเขาใช้เป็นมาตรา สามสิบเก้า มาตลอด
ครับ
เวลาคำนวณบำนาญเนี่ยก็ต้องเอา สี่พันแปดร้อย บาทเป็นตัวตั้งคูณด้วยยี่สิบ
ค่ะ
อืม ๆ
เปอร์เซ็นต์ เบื้องต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่เขาจะได้คืนไปได้แค่
อืม
เก้าร้อยหกสิบ บาทเอง
สิบห้าปี
ค่ะ
อืมเก้าร้อยหกสิบ
มันน้อยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าน้อย
ใช่ค่ะ
เออ
เก้าร้อยหกสิบ บาท ไม่พอที่จะใช้จ่ายในประ ชีวิตประจำวันได้ต่อเดือน
เดือนหนึ่งอะไม่พออะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่พอ อืม
อืม
ตอนนี้ก็เลยมีการศึกษาวิเคราะห์ในเรื่องนี้ว่าเอ๊ะเราจะมีการปรับปรุงในเรื่องฐานค่าจ้างของผู้ประกันตนมาตรา
ครับ
สามสิบเก้า ได้อย่างไร
ครับ
นะคะ
อืม
ทั้งนี้ก็เพื่อสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ด้วย
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็ได้มีการทำแบบสอบถามตอนนี้นะคะส่งเวียนไปที่จังหวัดทั่วประเทศนะคะก็อาจจะถามทั้งของมาตรา สามสิบสาม กับมาตรา สามสิบเก้า เพราะ สามสิบสาม เนี่ยโอกาสจะเป็น มาสมัครมาตรา สามสิบเก้า ก็มีนะคะแล้วก็ถามความคิดเห็นของ สามสิบสาม ด้วยเกี่ยวกับประเด็นนี้แล้วก็ถามทั้งของมาตรา
ครับ
สามสิบเก้า ด้วยนะคะก็คิดว่าบางทีหลายๆท่านก็อาจจะได้รับแบบสอบถามแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะก็รบกวนตอบด้วย
ช่วยกรอก
เออ
นะ
นะคะ
แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรา
แต่ว่า
ก็ส่งกลับมานะ
มาต่อกัน เดี๋ยวเรามาต่อเรื่องนี้กัน
ค่ะ
ว่ากรอกแล้วจะไปไหนนะคะ
มีสายจากทางบ้านนะครับ
มาจากชลบุรีค่ะ คุณวิรักษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ครับผมเออผมมีปัญหาเกี่ยวกับการชำระบัตรเออประกันสังคมเลยนะ
ค่ะ
มาตราสามเก้าครับ คือคือปีประมาณปีห้าสิบปีห้าห้าเนี่ย ผมไปชำระประกันสังคมที่ชลบุรี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ก็เรียกเก็บย้อนหลัง คือบอกว่าลืมจ่ายตอนนี้ผมเมื่อพอผมจ่ายไปแล้วประมาณสองเดือน ของที่ย้อนหลังนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถามว่ามีมีค้างชำระอยู่อีกหรือเปล่า